ชมบรรยากาศ มาแรงครับมาลำเสียงอีสาน ข้างอบต.โคกสี อำเภอเมืองขอนแก่น ใกล้แล้วครับกำลังติดตั้งเวทีตอนนี้ บ่าย 3 โมง 4 โมงกว่า ไม่ค้าไม่ขายเต็มแล้วมาแรงเจอกันนะครับเด้อพี่น้อง
ห่างกันหลายได้ยิ่งวันถามไปห้อง45ว่าเจ็ดที่โม่คนใหญ่ร้อยเนี่ย เจ้า <laughs> ที่ความดีแต่ว่าเถอะ ว่าล่ำโมหางเครื่องเนาะ
อ้าวมา พ่อชาลีพอดีสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาต ใช้ไปลงคลิปนะครับมาแรงพ่อพี่น้อง เสียงอีสานอยู่ข้างอบต.โคกสีเนาะ
อบต.โคกสี
ครับผม
พ่อกับทีมงานเสียงอีสาน
ครับผม
น้องคำลา
น้องคำลาครับผม
มาจากสปป.ลาว
ครับผม
นักร้องดังในยุคสมัยนี้
ครับผม ขอบคุณพ่อชาลีหลายๆครับมื้อนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่แดงอยู่ข้างเจ้า
ที่รถอะไรมาเนี่ยนักเข้าเนี่ย
นี่ครับรถ คันนี้ ขอบคุณหลายครับนี่บริเวณอันด้านหน้า บริเวณด้านหน้าถนน
ชื่อตัวคือ
ทางอบต.นี่ทางเขาครับ ครับผม
โอ้ยผมไม่
บัตรกลุ่มปิดเด้อครับ บัตรกลุ่มปิด 249 บาท ฝากประชาสัมพันธ์
249
รับชมได้สองมื้อ
บ่พอ250
ครับผมอยู่บาทหนึ่ง
เบิ่งเลยสองมื้อเบิ่งมื้อนี้ก็มื้อ
ครับผม ฝากพี่น้อง FC พลังบวกเด้อครับเด้อฝากประชาสัมพันธ์ขอบคุณพ่อชาลีนำที่ให้
เชี่ยวไปไปเสเนาะ
บ่ได้ครับ
บักล่องเลย
เอ้าเมื่อเช้านี่เห็นเรามาเตรียมสถานที่อยู่นี่
นี่เราโทรหาบ่ติดเนี่ยมันปิดแม่มันยังปิดโทรศัพท์เถอะเมื่อเช้านี่มันโทรหาเฮาอยู่มันเฮาโทรหาบ่ติดเนี่ย
อืม
เอามาฮอดแล้วเฮาโทรหามันบ่ติดเนี่ย
อืมเดี๋ยวกติมาแล้วครับ ขออนุญาตขอบคุณหลายๆพ่อชาลีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บริษัทฝากไว้ครับ